นักศึกษา วิดีโอชุดนี้นะคะก็เป็นวิดีโอในเรื่องสัดส่วนนะคะ ในหัวข้อ สองจุดสี่จุดสอง การแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้สัดส่วน สมมติว่าป้าทิพย์นะคะ ชงกาแฟห้าถ้วยโดยใช้อัตราส่วน ของกาแฟบดสามช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าถ้วย ถ้าป้าทิพย์ต้องการเลี้ยงกาแฟผู้เข้าประชุมทั้งหมดสามสิบคน คนละหนึ่งถ้วยป้าทิพย์จะต้องใช้กาแฟบดกี่ช้อนโต๊ะ นะคะ อันนี้เรามาดูว่าถ้าเรากำหนดให้ จำนวนแรกของอัตราส่วนใหม่เป็น x นะคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนใหม่เนี่ย ก็จะเป็น x ต่อสามสิบ นะหรือถ้าเราเขียนให้อยู่ในรูป เศษส่วนก็คือ x นะคะจำนวนแรกคือ x จำนวนที่สอง นะคะหรือจำนวนหลังก็คือสามสิบนะคะ งั้นเราก็จะเขียนสัดส่วนได้ดังนี้นะสามต่อห้า ทีนี้สามต่อห้าเรามาจากไหนนะคะ เรามาจากไหนกาแฟบด สามช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าถ้วยนะคะ ก็คือสามต่อห้า สามต่อห้า เท่ากับ x ต่อสามสิบ นะคะเราก็เขียนเป็นสัดส่วนได้ดังนี้ นี้ต่อไป นะคะ โดยเราใช้กฎการคูณไขว้ นะคะ ถ้าเราทราบว่าสัดส่วนสามต่อห้าเท่ากับ x ต่อสามสิบแล้วเนี่ยเราก็จะใช้กฎการคูณไขว้ แล้วเราก็จะได้ว่าสามคูณสามสิบ เท่ากับ ห้าคูณ x นะหรือ x คูณห้านะคะ สามคูณสามสิบเท่ากับห้าคูณ x นี้เราต้องการหา x นะ x หนึ่ง x เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารด้วย ห้า นะทั้งสองข้างนะคะก็คือสามคูณสามสิบหารด้วยห้าเท่ากับห้าคูณ x หารด้วยห้านะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้าเพราะฉะนั้นก็เหลือ หนึ่ง x นะ หนึ่ง x เท่ากับ สามคูณสามสิบหารด้วยห้านะ หรือ x เท่ากับสิบแปด สิบแปดมาได้ไงก็ได้มาจาก ตัวนี้ใช่ไหมคะก็คือ สามสิบคูณ สามสิบ สามสิบคูณสามสิบก็เป็น เก้า สามสิบคูณสามสิบก็เป็นเก้าสิบหารด้วยห้านั่นเองนะคะ เก้าสิบหารด้วยห้า หรือเราก็จะได้ x x เท่ากับ เก้าสิบหารด้วยห้านะ ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า แปด สี่สิบ ก็จะได้ x เท่ากับ สิบแปด นะคะ ได้ x เท่ากับ สิบแปด ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ว่ายังไงคะ นั่นคือป้าทิพย์จะต้องใช้กาแฟบด สิบแปด ช้อนโต๊ะ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการแก้โจทย์ปัญหาโดยใช้เศษส่วน เพราะฉะนั้น วิธีการแก้โจทย์ปัญหาเราจะทำยังไง หนึ่งก็คือให้ตัวแปรเช่น x เป็นจำนวนที่ต้องการหา เป็นจำนวนที่ต้องการหานะคะ ก็คือ x ตัวนี้ นะคะ ก็คือ x ตัวเนี้ย x ตัวนี้ให้เป็น ให้จำนวนแรกเราต้องการหาใช่ไหมก็ให้ x เป็นจำนวนที่ต้องการหา ไม่อาจจะเป็น x เป็น y เป็น z ก็ได้นะคะ อันดับที่สอง เขียนสัดส่วนนะคะ อันดับที่สองก็คือตรงเนี้ยเขียนสัดส่วนแสดงการเท่ากันของอัตราส่วนที่กำหนดให้ และอัตราส่วนใหม่ โดยให้ลำดับของสิ่งที่เปรียบเทียบกัน ในแต่ละอัตราส่วนเป็นลำดับเดียวกัน อันนี้สำคัญนะคะ โดยให้ลำดับของสิ่งที่เปรียบเทียบกัน ในแต่ละอัตราส่วนเป็นลำดับเดียวกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้อง ต้อง คำนึงถึงนะคะ ต่อไป นะคะ อันที่สามเราก็หาค่าของตัวแปร โดยการ แก้สมการนะคะ โดยการแก้สมการ อันนี้ก็เป็น ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาโดยการใช้สัดส่วนนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่สิบห้า ถ้าหัวใจของนักเรียนคนหนึ่งเต้นหกครั้งในหกวินาที อยากทราบว่าหัวใจของนักเรียนคนนี้เต้น กี่ครั้งในเวลาหนึ่งนาที นี่เราดูนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอัตราส่วนหกครั้งใน ห้าวินาที นะคะ หกครั้งในห้าวินาที นะ เขาอยากจะทราบว่านะคะ อยากทราบว่า หัวใจของนักเรียนคนนี้ เต้นกี่ครั้ง เต้น เต้นกี่ครั้งในเวลาหนึ่งนาที คำว่าหนึ่งนาที หนึ่งนาทีในที่นี้ก็คือ หกสิบ วินาทีใช่ไหมคะ หกสิบ วินาที หกสิบ วินาที อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องการ ทราบว่าหัวใจของนักเรียนคนนี้เต้นกี่ครั้ง เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดให้ นะคะ ให้ x เป็นจำนวนครั้งของการเต้นของหัวใจในเวลานะเมื่อกี้หนึ่งนาที ก็คือ หกสิบ วินาที ที่เราเปลี่ยนเป็นวินาทีก็เพราะว่าอัตราส่วนที่เขาให้มาเป็น หก ครั้ง ต่อ ห้า วินาทีนะคะ เพราะฉะนั้น ต่อไป เราก็เป็นไงคะ อัตราส่วนของจำนวนครั้งที่หัวใจเต้นต่อเวลาเป็นวินาทีเป็น หกต่อห้า นะคะ หกต่อห้า นะที่เราทราบแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นไงคะ เพราะฉะนั้นอัตราส่วนใหม่ก็คือ x ต่อ หกสิบ นะ x ต่อ หกสิบ ก็คือเต้นกี่ครั้ง เต้นกี่ครั้ง นะคะ เต้นกี่ครั้ง ตรงเนี้ย เต้นกี่ครั้ง ต่อ หนึ่ง นาที หรือ ต่อ หกสิบ วินาที เพราะฉะนั้นเราได้อัตราส่วนใหม่ก็คือ x ต่อ หกสิบ นะ x ต่อ หกสิบ เสร็จแล้วเราก็เอาจับมาเขียนเป็นสัดส่วน ซึ่งก็จะได้ หกต่อห้า นะคะ หกต่อห้า ตัวเนี้ยนะคะ ก็คือ หกต่อห้า หกต่อห้า เท่ากับ x ต่อ หกสิบ หกต่อห้า เท่ากับ x ต่อ หกสิบ นะคะ เสร็จแล้วทำไงคะ เนื่องจากว่าสัดส่วนทั้งสอง สัดส่วนนี้เท่ากันก็คือ หกต่อห้า เท่ากับ x ต่อ หกสิบ เพราะฉะนั้น เมื่อมันเท่ากันเราก็สามารถที่จะใช้กฎการคูณไขว้นะผลการผลคูณก็จะเท่ากันนั่นคือ หกคูณหกสิบ ก็จะเท่ากับ ห้าคูณ x นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ ก็จะได้ว่า หกคูณหกสิบ เท่ากับ ห้าคูณ x นี่เราต้องการที่จะ หา ค่า x เดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องหารด้วยอะไรคะ หารด้วยห้านะ หารด้วยห้า เมื่อเราหารด้วยห้า ก็ต้องหารด้วยห้าทั้ง สองข้าง นะคะ หารด้วยห้าทั้งสองข้างก็จะได้ตัวนี้ออกมานะคะ ก็จะได้ หกคูณหกสิบ หารด้วยห้า นะ เพราะเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าห้า ห้าหนึ่งห้าใช่ไหมห้าหนึ่งห้าอันนี้ก็เหลือ x x ก็เท่ากับหก คูณหกสิบหารด้วยห้านะหกคูณหกสิบหารด้วยห้า ต่อไปนะคะ เราก็จะได้ นะคะ x เท่ากับเจ็ดสิบสอง x เท่ากับเจ็ดสิบสองมาได้ยังไง เพราะฉะนั้นจากตรงเนี้ยนะคะก็จะได้ x เท่ากับ หก คูณหกสิบ หารด้วยห้าเราอาจจะตัดทอนให้เป็นตัดทอนกันก็คือ ห้า นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองเป็นสิบเพราะฉะนั้นก็จะได้ x เท่ากับ อะไรคะหกคูณ สิบสอง ซึ่งก็คือสิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสองนั่นเองนะคะ สิบสอง หกเป็นเจ็ดสิบสองก็คือตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า อะไรคะ หัวใจของนักเรียนคนนี้เต้นเจ็ดสิบสองครั้งในเวลาหนึ่งนาทีหรือในเวลาหกสิบวินาทีนั่นเอง นะคะ คราวนี้เราดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่สิบหก ทองเหลืองเป็นโลหะผสมระหว่าง ทองแดงกับสังกะสีนะคะ ทองเหลืองแต่ละชนิด นะ แตกต่างกันที่ส่วนผสมของโลหะทั้งสองชนิดนี้ ทองเหลืองชนิดหนึ่ง มีอัตราส่วนของน้ำหนักทองแดง ต่อน้ำหนักสังกะสีเป็น เจ็ดต่อสาม นะคะเจ็ดต่อสาม ถ้าต้องการทองเหลือง อันนี้ก็คือทองเหลืองอันนี้ ถ้าต้องการทองเหลืองสามร้อยห้าสิบกรัม จะต้องใช้ทองแดงและสังกะสีผสมกันอย่างละกี่กรัม นะคะ อันนี้เขาบอกว่า เขาให้อะไรมาคะทองแดง ต่อ น้ำหนักสังกะสีเป็นเจ็ดต่อสาม นะคะถ้าต้องการทองเหลืองหนักสามร้อยห้าสิบกรัม จะต้องใช้ทองแดงและสังกะสีผสมกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเราต้องการว่าทองแดงกับสังกะสี หนักอย่างละกี่กรัมเพราะฉะนั้นเราก็ให้ x เป็นน้ำหนักของทองแดง นะคะที่ผสมแล้วได้ทองเหลือง หนักสามร้อยห้าสิบกรัม นะคะหนักสามร้อยห้าสิบกรัม ต่อไป เพราะฉะนั้นอัตราส่วนของน้ำหนักทองแดง ต่อน้ำหนักสังกะสีนะคะทองแดงต่อน้ำหนักสังกะสีนี่จุดเข้าให้มาก็คือเจ็ดต่ออะไรคะเจ็ดต่อสาม ตัวเนี้ยเจ็ดต่อสาม เพราะฉะนั้น ลำดับต่อไปเราก็จะได้ว่า อันนี้ก็คือทองแดง นะคะทองแดง ต่ออะไรนะ ทองแดง ต่อสังกะสีนะคะเป็นเจ็ดต่อสาม ทองแดงต่อสังกะสีเป็นเจ็ดต่อสาม นะ งั้นต่อไปนะคะ เราทำไงต่อ เพราะฉะนั้นก็จะได้อัตราส่วนของน้ำหนักทองแดง ต่อน้ำหนักทองเหลือง นะคะเป็นเจ็ดต่อสิบ ทองแดงต่อน้ำหนักทองเหลืองเป็นเจ็ดต่อสิบ ทองแดง ต่อน้ำหนักทองเหลือง เป็นเจ็ดต่อสิบเพราะอะไรนะคะเพราะว่าทองแดงเนี่ยทองแดงเราได้มาจาก เอ่อทองเหลืองเนี่ย ทองเหลืองเราได้มาจากทองแดง บวกกับสังกะสี เพราะฉะนั้นทองแดงในที่นี้คือเจ็ด นะสังกะสีคือสามเพราะฉะนั้นทองเหลืองก็คืออ่าเจ็ด นะเจ็ดบวกสามนะเจ็ดบวกสาม ก็จะ ได้เท่ากับสิบ นะคะได้เท่ากับสิบ อ่ะต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนสัดส่วนนะสัดส่วน x คือน้ำหนักของอะไรคะ x เป็นน้ำหนักของ ทองแดง นะ x เป็นน้ำหนักของทองแดงเพราะฉะนั้นก็จะเป็น x ต่อ น้ำหนักของทองแดง ต่อน้ำหนักของทองเหลือง นะคะ x ก็คือน้ำหนักทองแดงต่อน้ำหนักของทองเหลืองจะเท่ากับ อัตราส่วนเท่าไหร่ล่ะเจ็ดต่อสิบ นะคะเจ็ดต่อสิบงั้นเราก็จะต้องหาค่า x เนื่องจากว่ามันอัตราส่วนสองอัตราส่วนนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะ ใช้ กฎการคูณไขว้ ใช่ไหมคะก็จะเท่ากันด้วยนั่นคืออะไรคูณกัน x นะคะ x คูณสิบถูกไหมอันนี้ได้มาจาก ได้มาจากเอา x คูณสิบ นะเท่ากับสามร้อยห้าสิบคูณเจ็ดนะก็ได้ตัวนี้เท่ามา งั้นเราเมื่อเราจะหาค่า x เราก็ต้องเป็นไงคะ อ้าวด้านนี้ก็ต้องหารด้วยอะไร หารด้วยสิบถูกไหมคะด้านนี้ก็ต้องหารด้วยสิบ ด้าน ขวาก็ต้องหารด้วยสิบ นะ สิบ หนึ่ง สิบ สิบ หนึ่ง สิบก็จะเหลือ หนึ่ง x เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เท่ากับอะไรคะ x เท่ากับสามร้อยห้าสิบคูณเจ็ดหารด้วยสิบ อันนี้เราก็เป็นไงคะ หารกันได้ใช่ไหมหรือเราจะตัดทอนกันก่อนนะคะ เอาสิบ สิบ นะตัดทอนสามร้อยห้าสิบ นะคะหรือเราอาจจะก็เหลือเท่าไหร่คะเหลือสามสิบห้า สามสิบ ห้าคูณเจ็ด นะคะสามสิบห้าคูณเจ็ดงั้นเราก็คูณกันเข้าไปเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ x เท่ากับสองร้อย สี่สิบห้า x คืออะไรคะ x คือน้ำหนักทองแดง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้ทองแดงเท่าไหร่คะ สองร้อยสี่สิบห้ากรัม นะ เสร็จแล้วก็ถามหาอะไรด้วย สังกะสี สังกะสี ก็จะเท่ากับนะคะ ก็นำน้ำหนักของทองเหลือง สามร้อยห้าสิบ แล้วลบด้วยน้ำหนักของทองแดง สองร้อยสี่สิบห้า ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยห้ากรัม เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการทองเหลืองหนัก สามร้อยห้าสิบ กรัม ก็จะต้องใช้ทองแดง สองร้อยสี่สิบห้า กรัม และสังกะสี หนึ่งร้อย กรัม หนึ่งร้อยห้ากรัม นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่ สิบหก คราวนี้เรามาดู ตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ สิบเจ็ด อัตราส่วนของค่าจ้างที่กขและคได้รับเป็น สองต่อหนึ่งต่อสาม ตามลำดับ ถ้ากได้รับค่าจ้าง สองร้อยห้าสิบ จงหาว่าขและคได้รับค่าจ้างคนละเท่าไหร่ นะนี่ถ้าเราดูจากโจทย์ที่เขาให้มานะคะกขและคได้รับเป็น สองต่อหนึ่งต่อสาม ถ้ากได้รับค่าจ้าง สองร้อยห้าสิบ ตรงเนี้ย นะคะกเนี่ย สองร้อยห้าสิบ ถามว่าขออันนี้อันนี้คือกนะคะ ก ขอ แล้ว กขอ โทษทีเขียนใหม่นะคะ ก ขอ แล้วก็ คอ นะคะ งั้นถ้ากได้สองร้อยห้าสิบเนี่ยถามว่าขอกับคอจะได้เท่าไหร่นะคะอ่ะคราวนี้เรามาดู เราก็กำหนดให้ขอได้รับค่าจ้าง x บาท ส่วนคอได้รับค่าจ้าง y บาท เมื่อกได้รับค่าจ้าง สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้อัตราส่วนของค่าจ้างที่กขและคได้รับเนี่ยโจทย์ก็ให้มาก็คือ สองต่อหนึ่งต่อสามนะคะตามลำดับ เพราะฉะนั้นก็จะได้อัตราส่วนของค่าจ้างที่กได้รับ ต่อค่าจ้างที่ขอได้รับนะกได้รับต่อค่าจ้างที่ขอได้รับก็เป็น สองต่อหนึ่งนะคะสองต่อหนึ่ง นะอันนี้ก็คือ นี่กขสองต่อหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้ว อัตราส่วนของค่าจ้างที่กได้รับต่อค่าจ้างที่คได้รับเป็น สองต่อสามนะคะ ก็คือตรงนี้ นะคะสองต่อสาม อ่า เพราะฉะนั้นการที่เราจะหาว่าขอได้รับค่าจ้างเท่าไหร่นะคะเราก็ดำเนินการดังต่อไปนี้ก็คือ เขียนสัดส่วนนะคะ สองร้อยห้าสิบนี่ก็คือเป็นค่าจ้างของกใช่ไหมคะก สองร้อยห้าสิบต่อ x x ก็คือ ค่าจ้างที่ขอได้รับ ซึ่งนะคะ เท่ากับสองต่อหนึ่งนะคะ สองต่อหนึ่ง นะสองต่อหนึ่ง นะเสร็จแล้วเราก็ใช้ทำอะไรคะ ใช้กฎการคูณไขว้นะก็คือสองร้อยห้าสิบคูณหนึ่ง เท่ากับ x คูณสองนะสองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งเท่ากับ x คูณสอง นะคะเสร็จแล้วเราต้องการเป็นไงคะ หาค่า x ค่าเดียวนะเราก็หารด้วย สอง ทั้งสองข้าง นะคะ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สองก็เหลือ x นะคะเหลือ x ก็เหลือ x เท่ากับ สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งหารด้วยสอง นะสองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งหารด้วยสอง หรือเท่ากับ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าซึ่งได้มาจากไหนนะคะก็ได้มาจากการที่ x เท่ากับ สองร้อยห้าสิบคูณหนึ่งก็ได้สองร้อยห้าสิบแล้วหารด้วยสอง นะเอาสองหาร สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง สอง สองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบ นะคะก็ได้เท่ากับ ร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะได้เลยได้ x เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ดังนั้นนะคะ ขอได้รับค่าจ้างหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท คราวนี้เรามาดูการหาว่าคอได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ นะคะ เราก็เอานะมาเขียนเป็นสัดส่วนก็คือกต่อ คอ นะกต่อคอเท่ากับสองต่อสาม อ่าอันนี้ก็คือ ตัวนี้ก็คือ ก y ก็คือค สองร้อยห้าสิบต่อ y เท่ากับสองต่อสาม เหมือนกันนะคะเราก็ใช้ การคูณไขว้นะคะสองร้อยห้าสิบคูณสามเท่ากับ y คูณสองนะคะก็จะได้เป็น สองร้อยห้าสิบคูณสามเท่ากับ y คูณสองทีนี้เราถ้าเราต้องการหาค่า y ค่าเดียวเราก็ต้องหารด้วย หารด้วยอะไรคะอันนี้ก็ต้องหารด้วย หารด้วยสอง นะหารด้วยสอง หารด้วยสอง สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง ก็เหลือ y ข้างนี้นะคะก็จะได้ y เท่ากับ y เท่ากับสองร้อยห้าสิบคูณสาม หารด้วยสองนะคะสองร้อยห้าสิบคูณสามหารด้วยสอง ซึ่งก็เท่ากับ y เท่ากับสามร้อย เจ็ดสิบห้า นะคะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า มาไงก็คือ สองร้อยห้าสิบนะอันนี้ y นั่นคือ โทษทีค่ะ งั้นเราก็จะได้ว่า y เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ y เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบห้านั่นคือคอได้รับค่าจ้างสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะคราวนี้ ถ้าเราจะดูว่า y เท่ากับ y เท่ากับสองร้อยห้าสิบนะคะ คูณสาม หารด้วยสองเราตัดทอนสอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง ห้าเป็นสิบนั่นคือ y เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คูณสาม ซึ่งก็คือ y เท่ากับ นะคะ y เท่ากับสามร้อยเจ็ดสิบห้านั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ เราก็จะได้ว่า ถ้ากได้รับค่าจ้างสองร้อยห้าสิบบาท ขจะได้รับค่าจ้างหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทและคก็จะได้รับค่าจ้างสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท นะตามต้องการนะคะ สำหรับตัวอย่างที่สิบแปดนะคะ ก็ให้นักศึกษาศึกษาด้วยตนเองจากเอกสารประกอบการสอนบทที่สองหน้าสิบเอ็ด นะถึงหน้าสิบสองนะคะ อันดับต่อไปก็เป็นแบบฝึกหัด นะแบบฝึกหัด สองจุดสี่จุดสอง ซึ่งมีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ ขอให้นักศึกษาทำใน กระดาษนะคะแล้วก็ส่ง ด้วยนะคะ สำหรับวิดีโอชุดที่สองนี้นะคะก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณมากค่ะ